คุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องตับอักเสบไตอักเสบร่างกายอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบปวดข้อเราก็ให้คุณพ่อคุณแม่กินได้เลยอ่าเราก็จะปั่นแบบนี้เนาะนะครับ คนที่ขี้เกียจไปปั่นผักกินเองเราสามารถเอาตัวนี้เข้าไปกินได้เลยกินเพื่ออะไรคนที่ต้องการล้างพิษพิษจากการที่เราไปดื่มเยอะล้างพิษจากการที่เราเติมอะไรไม่ดีเข้ากับร่างกายบางคนเป็นคอเลสเตอรอลสูงเป็นเบาหวานเป็นไขมันในเส้นเลือดสูงแบบนี้เขาเรียกว่าเรากินสารอาหารที่มันไม่ค่อยดีกินของหมักของดองต่างๆสิ่งที่จะล้างพิษดูแลร่างกายเราดีที่สุดเขาเรียกว่าผักใบเขียวหรือผักสดๆที่จะต้องมีเอนไซม์หลงเหลืออยู่ด้วยพูดง่ายๆเอนไซม์เนี่ยมันเป็นตัวที่ดูแลการอักเสบในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตับอักเสบไตอักเสบปอดอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบอะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อคำว่าอักเสบเนี่ยตัวน้ำเอนไซม์ผักสดจะมาช่วยได้หมดเลยบางคนบอกว่ากินผักอยู่ทุกวันไม่เห็นจะต้องไปหาน้ำพวกนี้กินเลยแต่จะไม่ได้เอนไซม์นะเพราะเอนไซม์จะได้จากผักสดๆเท่านั้นถ้าผักเนี่ยไปต้มยำทำแกงไม่เหลือเอนไซม์แล้วครับแต่ใครอยากล้างพิษล้างร่างกายสักครั้งหนึ่งนะปีหนึ่งทำสักสามครั้งห้าครั้งเรากินผักต่อเนื่องเนี่ยนะครับสักประมาณเจ็ดวันสิบสี่วันเดือนหนึ่งหรือถ้าจะให้ดีนะกินไปเรื่อยๆทุกวันก็ยังได้ผมเนี่ยกินอยู่ทุกวันแต่บางคนบอกว่าเออไม่ค่อยชอบกินแต่อยากจะล้างพิษล้างร่างกายนิดนึงกลัวน้ำผักมันกินยากมันไม่อร่อยผมบอกให้ว่าถ้าพี่ๆกินตัวนี้นะแล้วจะติดใจมากๆเพราะรสชาติเนี่ยเป็นการผสมผสานผักแต่ละตัวให้เราเนี่ยกินง่ายไม่เหม็นเขียวและอร่อยด้วยที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องตับอักเสบไตอักเสบร่างกายอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบปวดข้อต่างๆเราก็ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกินได้เลยฉะนั้นนะครับใครที่ไม่ค่อยได้กินผักนะผมแนะนำเลยซื้อไปกินติดบ้านไว้ครับห้าห่อสิบห่อก็ได้ถ้าใครกินไม่ถูกปากสามารถขอเงินคืนได้ทั้งหมดเราการันตีให้กับเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่เรากลัวว่าน้ำผักมันจะกินยากและเอาไปตัวนี้เพื่อนๆจะติดใจมากๆเลยนะครับอย่าลืมครับเราเข้ามาปรึกษากัน